ดู ปลาดำมืดเลย ปลาเจอฝน เจอด่างกัดจะลงปลา <laughs>
โอ้ยสวิงดัน
โอ้ตรงนี้มันดัน ดำมืดเลย
มันดันดังดังดัน
ดันด่างกัน เป็นปลาธรรมชาติ ดูครับดูดูดู ตลอดเลย ปลาขาวปลาสูบ
เพี้ยน
ปลาตะเพียน พากันอยู่หน้าด่างประตูน้ำ